สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนแชทใน Messenger กันนะคะ รวมถึงวิธีการยกเลิกการซ่อนแชทกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Messenger แล้วก็ให้เราไปหาแชทของคนที่เราต้องการจะซ่อนนะคะ สมมุติว่าปุ้ยต้องการจะซ่อนเพื่อนคนนี้นะคะ ก็ให้เรากดค้างไว้ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่เก็บถาวรตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าแชทของเพื่อนคนเมื่อกี้หายไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนวิธีการที่จะยกเลิกการซ่อนแชท หรือว่าต้องการที่จะเรียกแชท ที่เราซ่อนเมื่อกี้ค่ะ กลับคืนมาวิธีการก็ง่ายๆเลยให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นตรงนี้แชทที่จัดเก็บแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ แชททั้งหมดที่เราซ่อนจะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนวิธีการยกเลิกการซ่อนแชทก็แค่ให้เราคลิกค้างเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็มาเลือกที่เลิกจัดเก็บนะคะ ตรงนี้ เราจะเห็นว่าแชทที่เราซ่อนเมื่อกี้เขาหายไปแล้วใช่ไหมคะ จากการจัดเก็บ เดี๋ยวย้อนออกไปที่หน้าแชทเราเลยค่ะ ย้อนออกไปนะคะ จะเห็นว่าแชทเพื่อนคนนี้กลับคืนมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะซ่อนแชทบางคนที่เราไม่ต้องการให้เห็นใน หน้าแชท Messenger ของเราอะค่ะ รวมถึงวิธีการยกเลิกการซ่อนแชทด้วยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ